เรามังคยอเนี่ยต้องขออภัยเจ้าด้วยนะ ตอนนี้เรามังคยอได้สติกลับคืนมาแล้ว เวรย่อมระงับได้ด้วยการไม่จองเวร ถ้าหากแม้ว่า เรายังขืนฆ่ากันต่อไป ความแค้นนี้มันต้องไม่มีวันสิ้นสุดอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้ว เรามังคยอ จะขอหยุดความแค้นทุกอย่าง ไว้ที่ตัวของเรามังคยอ การกระทำของเราเมื่อสักครู่นี้ เรามังคยอไม่รู้ว่า เราจะขอโทษเจ้า ด้วยสิ่งใด เจ้าอย่าคิดนะว่าเราเนี่ยเป็นชายที่เห็นแก่ตัว และคิดที่จะล่วงเกินเจ้า เราต้องขออภัยจากใจของข้า และเจ้าล่ะแพรสยา เจ้ารังเกียจเรามังคยอหรือเปล่า เรามังคยอขอให้สัญญา ว่านับต่อแต่นี้ไป เรามังคยอ จะไม่คิดแก้แค้น ไม่คิดเอาชีวิตมังสุรเดชพ่อของเจ้าอีก
ถ้าเธอคิดแบบนี้ได้ กิ่งก็ไม่เคยคิดที่จะโกรธหรือว่าจะเกลียดเธอเลย
จริงเหรอ
กิ่งพร้อมที่จะให้อภัยเธอเสมอ กิ่งขอแค่เธอ รักษาสัญญาที่เธอพูดไว้ก็พอ ขอให้เธอทำได้อย่างที่เธอพูดนะ มังคยอ
พะยะค่ะ
ทำแบบนี้ยังไงก็ไม่รู้ กิ่งไม่เคยมีใครมาหอมแก้มเลยนะ
อยากบอกให้รู้
เสียงปรบมือครับพี่น้อง
ในคำว่ารั ก
ขอบคุณนะครับ
อยากบอกยิ่งนักแต่ใจ ไม่กล้า ได้ พบแม่คุณเป็นบุญหรือวาสนาเพียงแค่สบตา พาใจพร่ำหา
อย่าบอกให้รู้ในคำว่ารัก อย่าบอกยิ่งนะว่ารักรักเธอ สี่ห้อง หัวใจ ที่ใครเสนอ ขอมอบแด่เธอผู้เป็นดวงใจ
เฝ้าเพ้อเฝ้าฝัน รำพันห่วงหา คิดถึงการดาข้าวกิน ไม่ได้
ยามหลับตานอนทอดทอนอะไร คิดถึงจนใจ จะขาดร้อนร้อน
อยากบอกให้รู้ในคำว่ารัก แค่เพียงพบพักก็รักวัน อ่อน
รักจริงจากใจ ไม่ใช่หลอกลอ
คิดถึงบางอ่อนจนนอน ละเมอ
แล้วถ้าทำแบบนี้ท่านจะรับผิดชอบยังไงล่ะฮะมังคยอ
กระหม่อมฉันจะขอรับผิดชอบเองพะยะค่ะ
อาหนูรับรางวัลก่อนลูกรับรางวัล
แต่ว่า กระหม่อมฉันมังคยอน่ะเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น
สำหรับคืนนี้เป็นคืนที่สอง
ไม่รู้ว่าองค์หญิงเนี่ยจะให้หรือ
ของงานวัดบ้านพาดครับพรุ่งนี้อีกหนึ่งคืนครับพรุ่งนี้พบกับทีมงานของอดีตเทพฟ้ารุ่ง
อยากบอกให้รู้
ค่ะ
ในคำว่ารัก
คุณแม่นุ้ยนะคะ
อยากบอกยิ่งนักแต่ใจ
ของคุณยายนะคะ
ไม่กล้า
คุณพี่หนูนะคะ
ได้พบแม่คุณ
ของพี่เปิ้ลนะคะ
เป็นบุญหรือวาสนา เพียงแค่สบตาพาใจพร่ำเพลอ
อยากบอกให้รู้ในคำว่า
ขอบคุณครับ
รัก อยากบอกยิ่งนะ
ขอบคุณนะครับ
ว่ารักรักเธอ สี่ห้อง หัวใจ ที่ใครเสนอขอมอบแด่เธอผู้เป็นดวงใจ เฝ้าหา เฝ้าฝันรำพันหวังหา คิดถึงเฮีย ข้าวกิน ไม่ได้
ยามหลับตานอนทอดถอนอะไรคิดถึงจนใจ จะขาดร้อนร้อน อยากบอกให้รู้ ในคำว่ารัก แค่เพียงพบพัก ก็รักควัน อ่อน
รักจริงจากใจ ไม่ใช่หลอกลอน
คิดถึงบางอ่อนจนนอนละเมอ
รักจริง จากใจ ไม่ใช่หลอกลอน
คิดถึง งามงอน กอดหมอน ละเมอ องค์หญิงไม่รังเกียจกับหม่อมฉันใช่ไหมพะยะค่ะ
ไม่หรอกจ้ะ
พี่น้องต้องการไฟประดับติดต่อกับทีมงานของวรเทพการไฟฟ้า
ความรักความรักเจ้าข้าจู่ๆเข้ามาไม่ทันตั้งตัว
เมียมองหน้าตาสบตา ไม่รักมาจ้องตามืดมั
มองอะไรก็ดีไปทั่วดูจิตใจเว้นไว้เต้นรัวต้องจากดอกบัวคิดกลัวเสียเมื่อไร
คอยเวลาเขามายิ่งให้ อยากให้เขาเข้ามาใกล้ๆกระซิบอะไรก็ได้ที่ใจ นึกเจอ
ฝากเพลงลอยลงมา โอบรักมาจ้องตาเสนอ
ผู้ชายหล่อเหลาคนนั้นเปิดพบกันที่หน้าอำเภอ
เธอคงจำฉันได้นะเธอ คนที่เธอจ้องตาจังเกอเธอแอบเสนอรักไว้ที่สายตา
ฟังเพลงแล้วจ้องตาว่าผู้ที่เธอนั้นเคยจ้องหน้าอยากนัดสบใจกันที่หน้า อำเภอ
ความรักความรักเจ้าข้า จู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัว
เพียงพอหน้าตาสบตาทำไมรักมาจ้องตามืดมัว
มองอะไรก็ดีไปทั่วดูจิตใจเว้นไว้เต้นรัวมองจากดอกบัวคิดกลัวเสียเมื่อใด
คอยเวลาเขามายิ่งให้ อยากให้เขาเข้ามาใกล้ๆกระซิบอะไรก็ได้ที่ใจ นึกเจอ
ฝากเพลงลอยลงมา หัวรักมาจ้องตาเสนอ
ผู้ชายหล่อเหลาคนนั้นบังเอิญพบกันที่หน้าอำเภอ
เธอคงจำฉันได้นะเธอ คนที่เธอจ้องตาจังเกอเธอแอบเสนอรักไว้ที่สายตา
ฟังเพลงแล้วก็ทราบว่าผู้ที่เธอนั้นเคยจ้องหน้าอยากนั้นสบเองที่หน้า อำเภอ
ขอบคุณเจ้าของ รางวัลและเสียงปรบมือครับพี่น้อง